พูดอะไรก่อนนะ สวัสดีพวกเราซอบแซบเหรอ
ลากเพื่อนมา react
อ๋อ ซอบแซบอะไรนะกูลืมไปหมดแล้วพอตื่นเต้นอ่ะ
<laughs>
ลากเพื่อนมา react
ลากเพื่อนมา react
วันนี้เราจะมา react เพลง ชื่อเพลงว่าเพื่อนสนิทของ Three Man Down feat กับน้อง
อ่า
PEEMWASU วง BUS
PEEMWASU วง BUS เหรอได้ยินก่อนหลังกล้องได้ยินคนอ่าชาญวง BUS ได้
อ๋อแต่แต่ได้ไม่ครบ
เอาจริงๆนะที่รู้เพลงนี้เพราะว่าวงบัสหรือเปล่า
กลัว
เออใช่แน่เลย
เอ้ยจะติดตาม Three Man Down อยู่แล้วไงชอบชอบ
อ่
อ๋
เพลงแทบทุกเพลง
า
อ
ชอบ
แต่ทีแมนดอก็เพลงดี
ใช่ใช่เพลงดี
เออ
หวังว่าจะลงได้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มาทุกคนกราบไหว้อัลกอริทึมของ YouTube นะคะ ขอให้เราขอให้ซอบแซบลงคลิปนี้ได้นะคะ กราบตรงนี้
ไม่รู้จะเป็นเพื่อนสนิทแบบไหนนะ
อ่ะมาเป็นเพื่อนสนิทแบบไหน
ไป เป็นเพลงรัก นอกจากเพลงรักนะ
น่าจะเป็นเพลงรักมั้ง
ชอบชอบฟังเพลงอกหักซะด้วยดิ เพื่อน
เห็นหน้าแล้ว เอาหวังอะ
ขยิบตาเอ้ยอืม
คือพระเอกมันทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหวังใน TikTok ไงเลยเห็นแล้วขำเลย
อ๋อ
อ๋อ
คนนี้เหรอ
เออคนนี้แหละ
เอาเป็น TikToker เหรอ
เออเออ
นี่น้องพิมพ์ สไตล์เขาเนี่ยติดหูเลย
แป๊บนะฮุกท่อนแรกคือ
ฮะ คือ
<laughs> ผู้หญิงกลัว
อุ๊ยอ๋ออืม
โอ้โอ้ย
เออนี่ก็แสดงออกอยู่นะ
ชุด
เลยเหรอ
อืม
อ้าวอี
เอา บอกแล้วเอาหวังบอกแล้วเอาหวัง้
ว่ะ โอ
น่ารัก
ใคร
ทีม
ตามอะไรได้ปะ เอาละ
อุ๊ย
เอาละ
อุ๊ย
อืมเสียงดี
อืม เป็นห่วงว่าสั้นโอ
กลัวเสียเพื่อนเหรอ
้ กาการหน่อยดีวะโนม
ขาเขาอีก ตอนแรกนึกว่าหลังฉากเฉยๆเห็นมันผ่านอยู่ ถ่ายฐานด้วยเฉย
คือถ้านี่แค่ขอเป็นแฟนมึงยังเล่นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้าขอแต่งงานนี่มึง
อืม
เล่นใหญ่ขนาดไหนวะ
สมหวังไหมนะ อืม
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 มีคนเขินเว้ย
ดาด้าเหรอเอ้า เอาหวังอะ
อาหวัง
โดนขังโดนขัง
<laughs> โดนขัง แต่แต่แบบ
สดใส
เออน่ารักมากเลยนะ
เอวีสดใสเพลงก็สดใสอยู่
คน
อืม <laughs>
มีเสียงแบบฮือฮาฮือฮามาเต็มเลย
อาจจะซาวซาวซาว
เป็นไงบ้างเขิน
จ้า น่ารัก
หล่อ
เขินไหม
เนี่ยคนเนี้ยเขิน
น้องหล่อมาก
น้องหล่อมาก
เนี่ยเขินมาก <laughs> เขินที่สุด
อ่า
น่ารักอยู่นะ
น่ารักเพลงน่ารัก
เพลงแบบคิ้วเลยอะแต่เอาลงป้าอันนี้อันนี้เป็นเป็นความรู้สึกเองนะส่วนตัวสมมติว่ามีผู้ชายมาสารภาพรักอย่างเงี้ยเดินหนีนะ
อืม ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เล่นใหญ่เกินอะ
เอ้า
<laughs> มันเล่นใหญ่เกิน
เออแต่ถ้าคนที่ชอบมันก็
อ่าคนที่ชอบก็อาจจะตกลงไหม
ก็คืออันนี้เขาก็ชอบไงผู้หญิงอ่ะเขาก็
แต่
เปิดเผยเหรอ
ชอบของเขาอยู่แล้ว
มันฮะ
เปิดเผยเหรอ
มันไม่มันเก็ตมันเวอร์ไปคือแบบ
มันเวอร์เหรอ อ๋อ
อ๋อ
เราเรารู้สึกเออเรารู้สึกว่าแค่การคบกันอะ
แค่ยังเป็นแฟนกัน อืม
มึงคุยกันสองคนก็ได้วะวะ
เอ้ยแต่ถ้า
อ๋อ
เออ
จีบไออย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นเวนี้แบบว่าไอกำลังเดินไปใช่ป่ะ แล้วมีผู้ชายดักตรงมุมตึกมาปุ๊บ
เอ้ย เป็นไง
เราชอบเธอ
เออ
อันเนี้ยไอคือแบบตกลงเลยคือแบบมันไม่มันไม่เปิดเผยมันไม่เปิดเผย
จะต่อ ตกลงว่า อ๋อ แอบแอบอยู่
มันอยู่มุมมุมเลย
อันดับแรกกูจะเก็บกระเป๋าก่อนเลย <laughs> กอดกระเป๋าไว้กับตัวเองก่อนเลยอันดับแรก
โดนรั่ว
ไม่เราแค่รู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรคนมันรับรู้เยอะอะแล้วพอคนมันรับรู้
อ๋อ
อ่า
เยอะสมมติมันก็จะเกิดความคาดหวังไงว่าแบบเอ้สองคนนี้มันคบกันแล้ว
อืม
อ่า
เออซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ เอ็ม วี นะไอ้ที่พูดทั้งหมดเนี่ยเออ
อืมอ่าใช่ใช่
เออ
เอ็มวีดี
ถามว่า อ่ะ เอ็ม วี อะดีแต่ส่วนตัวเราอะเราไม่ชอบการสารภาพรักแบบนี้
อ่า
มีแฟน
แบบการขอ
อืม
ต่างชาติไม่ได้นะเนี่ย
ก็ไม่เป็นไร
เขาชอบเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็ก็ไม่เป็นไร <laughs> มีแฟนคนไทยก็ได้ให้มันมีก่อนเถอะตอนเนี้ยอันดับแรกอะเอ
อ่า
ออุ้ย
โสดโปรดจีบนี่โปรโมทปะเนี่ย
โอ้ ตรงเนี้ยโสดหมดเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ได้
เอ้ยโสดปะเนี่ยโสดโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์นะอืม
อย่าแชร์นะมึงอะ แต่แต่ประเด็นคือตอนท้ายมีเสียงกรีดกราร์ดมา หล่ออ่ะ
อืม
หล่อมาก
หล่อมาก
ชอบฉากไหนนี่เหรออืม
เอ๊ะ
มีรอยยิ้มด้วย
น่ารัก เสียอาการ อะไรลองชาญชื่อบัสดิ
จำไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวโดนกลัว
พี่เป็นคนพี่เป็นคนเดียวในกลุ่มพวกเรานะ
พศวีมาคิดขุนพลชุติวัฒน์อะไรวะ ลืมแล้วเนี่ยมันไม่ได้อ่ะ
แต่ที่ภาพจำมันไม่ใช่อย่างนี้เว้ย
เออ
เหรอ
มันเป็นอะไรนะมานัสวี
<laughs>
อ่ะพี่พูดอีกคลิป
ตื่นเต้นว่ะ จบแล้วสำหรับการ react เพลงเพื่อนสนิทของ Three Man Down กับน้องพีมแล้วทุกคน มาดูกันต่อว่า อี พี หน้าเราจะมา react เพลงอะไร
อืมแล้วก็
แล้วก็
อืม
อะไรนะ อะไรนะ
ฝากกดติดตาม
อ๋อฝากกดติดตามช่องซอบแซบ
ฝากกดติดตาม อ่าข้างล่างข้างล่างใครยังไม่ได้กด subscribe แล้วก็ชอบที่พวกเรามานั่งทำตัวบ้าๆบอๆกันตรงนี้
ข้างล่างข้างล่าง อ่าใช่ใช่ใช่
ก็กด subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะ มาดูกันว่า อี พี หน้าเราจะไปดู เอ็ม วี React อะไรอีกนะคะ
อืม
กับรายการ ลากเพื่อนมา React บ๊ายบาย
ลากเพื่อนมา react